ขั้นตอนสุดท้ายของการเปลี่ยนแปลง ข่าวดีก็คือเราเตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลานี้มาเป็นพันๆปี มีอารยธรรมมากมายบนโลกที่รู้จักการเข้าสู่โลกมานานก่อนเวลาของเราของเราบนโลก ความรู้สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงวันนี้ ตอนนี้เมื่อเวลาของเรามาถึงแล้ว ในที่สุดเราก็สามารถเริ่มแบ่งปันข้อมูลนี้กับคนอื่นๆได้ เรากำลังเข้าถึงยุคใหม่ของประวัติศาสตร์ของมนุษย์ซึ่งเราค้นพบว่าศักยภาพที่แท้จริงของเราในฐานะมนุษย์และเปิดเผยความลับของจักรวาล อนาคตไม่เคยดูสดใสขนาดนี้มาก่อน นี่คือเหตุผลที่ฉันแบ่งปันข้อมูลนี้กับคุณในตอนนี้ เพื่อที่คุณจะได้เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป กระบวนการของการขึ้นสู่โลกของเราซึ่งอยู่ที่นี่เป็นพันๆล้านปี เขาจะยังคงดำเนินต่อไปกับระบบสุริยะของเราซึ่งอยู่ที่นี่มาเป็นพันล้านปี และจากนั้นกาแล็กซี่เองก็จะตามความเหมาะสม ทั้งสามคนจะเข้ากระบวนการนี้ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง หลังจากพันปีของการแยกจากกันและกัน เพราะความไม่รู้และความหวาดกลัวของเรา มนุษย์ได้รับโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่อย่างสงบสุขอีกครั้งบนโลก ขณะที่เราเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าสู่กาแล็กซี่ที่เกิดขึ้นรอบตัวเราทุกวันผ่านเทคโนโลยีที่ชะลอเวลาอย่างมหัศจรรย์ เช่น แพลตฟอร์มเร่งแบบก้าวกระโดด ควอนตัม และเทคโนโลยีอื่นๆ ทันสมัยโดยเฉพาะโดยสหพันธ์กาแล็กติก เรากำลังอยู่ในสภาวะวิกฤตทางจิตวิญญาณในตอนนี้บนโลก เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้มาถึงจุดสิ้นสุดของห่วงโซ่วิวัฒนาการของมันแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในเกณฑ์ของการเข้าสู่สติอีกระดับหนึ่ง มิติที่ห้า นี่เป็นเหตุการณ์ค่อนข้างมากสำหรับสายพันธุ์ใดๆที่ต้องเผชิญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาไม่ได้รับการสอนวิธีการจัดการอย่างถูกต้องโดยสายพันธุ์ของพวกเขาเอง เช่น ผู้ที่มาก่อนหน้าพวกเขา สติระดับใหม่นี้ต้องการให้เราต้องละทิ้งข้อความคิดล่วงหน้าทั้งหมดเกี่ยวกับว่าเราเป็นใครและสิ่งที่เราต้องการออกจากชีวิต ฉันได้พูดกับหลายๆคนที่กังวลเกี่ยวกับอนาคต พวกเขากังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจ พวกเขากังวลเกี่ยวกับงาน ของพวกเขา และพวกเขากังวลเกี่ยวกับสุขภาพและความเป็นอยู่ของพวกเขา ฉันจะบอกคุณสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ความหวัง ความหวังคือกุญแจสู่ทุกอย่างที่ดีในชีวิตของคุณ คุณไม่สามารถมีความสุขได้โดยปราศจากความหวัง คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จได้โดยปราศจากความหวัง คุณไม่สามารถสุขภาพดีได้โดยปราศจากความหวัง คุณไม่สามารถปลอดภัยหากปราศจากความหวัง ความหวังจะทำให้คุณ จะทำให้ทุกสิ่งเหล่านี้เป็นไปได้สำหรับคุณ ความกลัวไม่ใช่ที่รัก พระเจ้าทรงควบคุม ของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณสามารถมอบให้ตัวเองได้คือ ความหวังอะไรสำหรับวันพรุ่งนี้ สำหรับวันพรุ่งนี้ สำหรับช่วงเวลาของวันพรุ่งนี้ สำหรับโอกาสของวันพรุ่งนี้ ความหวังจะพาดความกลัว เมื่อวา เมื่อวานและวันพรุ่งนี้ไปเพื่อให้คุณได้ใช้ สามารถได้ใช้ชีวิตทุกวันราวกับว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายของคุณบนโลก เพราะมันอาจจะเป็นความจริง ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้ว ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกกระวนกระวาย สับสน ตื้นตันใจ เชิญคุณมาผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ ปล่อยทุกอย่างไปและอยู่ที่นี่ ตอนนี้ เลิกกังวลกับอนาคตได้แล้ว เดี๋ยวมีเวลาพอทำทีหลัง สิ่งต่างๆกำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ที่เราไม่สามารถเข้าใจได้อย่างเต็มที่ ไม่เป็นไรถ้าเราปล่อยให้ตัวเองผ่อนคลายในประสบการณ์ที่ไม่รู้จักอยู่อย่างสงบกับสิ่งนี้ มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการขึ้นสู่กาแล็กติกของเรา เรากำลังจะเข้าสู่ยุคทองที่โลกของเราจะกลายเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตในมิติที่สูงขึ้น เทวดาและชีวิตนอกโลกไม่เคยมีมาก่อน ที่การติดต่อครั้งแรกนี่เกิดขึ้นในขณะที่เกิดขึ้นในขนาดใหญ่มากๆ มันอาจจะฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่มันเป็นเรื่องจริงและเกิดขึ้นในตอนนี้ หากคุณเชื่อมั่นในสหสหพันธ์กาแล็กติก กับการติดต่อครั้งแรกก็จะกลายเป็นการติดต่อที่มีผลกระทบเต็มรูปแบบ นั้นหมายความว่าเราจะไม่เพียงแต่พบกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ในท้องฟ้าของเรา แต่พวกเขาจะลงจอดบนสร้างฐานบนโลกและช่วยให้เราพัฒนาต่อไปในฐานมนุษย์ มีแนวโน้มเป็นอย่างมากที่เรากำลังจะได้สัมผัสกับสุริยปราคาที่ยิ่งใหญ่ของเวลาสิ้นปี สิ้นสุด นี่จะเป็นช่วงเวลาที่หลายสายพันธุ์ใหม่ จากระบบดาวที่แตกต่างกันจะปรากฏบนโลก พวกเขาจะนำเสนอตัวเองกับเราและช่วยเราแก้ไขปัญหามากมายที่เรากำลังประสบบนโลกของเรา เรารักสุดคุณสุดที่รัก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราเป็นครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮ ออโรราเลน เอกอัครทูตสหพันธ์กาแล็กติก ครับผมฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม หากข้าพเจ้าได้สื่อไป ทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอน บรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ